สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 13 ตุลาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับเนาะเช้าวันจันทร์ ก็วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะครับเนาะส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องนะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์จันทร์3 วันครับเนาะ ใครทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ส่วนคนที่หยุดพักผ่อนก็ไปเที่ยวไหนก็ขับรถขับเรือด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เดินทางไปในวันนี้ก็ใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ FC ทางช่องก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ ให้คอฮานอย คลิปต่อไปก็เป็นของลาวพัฒนานะครับให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมครับเนาะให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็สำหรับแนวทางของให้ทุกอย่างครับเนาะ ทั้งฮานอยลาวและไทยนะครับเนาะ3 อย่างเลยใครเป็น FC ไหนก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกัน แล้วก็ถ้าวันไหนไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับ บ่าวสารคามจะลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะช่องชุมชนก็คือช่อง YouTube เรานี่แหละครับ เป็นกระดาษไปแปะไว้ครับเนาะวันไหนไม่ได้อัดคลิป แต่มันจะไม่เด้งขึ้นเหมือนเราอัดคลิปนะครับเนาะ ถ้าวันไหนใครกดติดตามผมไว้กดกระดิ่งไว้ วันไหนที่อัดคลิปปล่อยไปจะเด้งขึ้นมือถือนะครับเนาะเป็นข้อความแดงๆข้างบนมือถือเรานะครับเนาะ แต่ถ้าลงช่องชุมชนไม่เด้งไม่อะไรสักอย่างครับเนาะ ต้องฝากกดติดตามไว้เท่านั้นแล้วเลื่อนดูบ่อยๆก็เจอครับเนาะ แต่ถ้าใครไม่กดติดตามไม่เห็นแน่นอนครับเนาะเลื่อนทั้งวันก็ไม่เห็นนะครับเนาะ ก็ฉะนั้นใครชอบแนวทางก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามไว้ ถ้าใครไม่สนใจก็ข้ามไปนะครับแนะนำสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เพราะวันไหนบางทีวันหยุดก็จริงครับเนาะไม่ว่างครับไปโน่นนี่นั่นก็ มีเวลาลงช่องก็จะลงช่องชุมชนแทนนะครับเนาะ แนวทางไม่ว่าจะเป็นน้อยลาวเนาะส่วนใหญ่จะเน้นน้อยกับลาวนะครับเนาะ จะลงช่องชุมชนให้ถ้าวันนี้ติดธุระหรือไม่มีเวลาประมาณนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับเนาะก่อนเข้าแนวทางก็ดูผลงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะงวดที่แล้ว เมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเนาะ อาทิตย์ที่ผ่านมา รอบ5 โมงนะครับเผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้ครับเนาะ เผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้ แนวทางบ่าวสามให้ไปเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับ ตั้งแต่5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ5 โมงถึง1 ทุ่มหรือว่า3อรหันต์ตอนเย็นที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะอรหันต์3อรหันต์ยามเย็น ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับเนาะ ถ้าไปออกรอบอื่น ก็อย่างเมื่อวานนะครับเนาะไปออกรอบ4 โมงเย็นก็04ก็เข้าตัวเน้นเราเลยครับเนาะ04เข้าตัวเน้นเต็มๆเลย ก็ ไม่มีโชคไปนะครับเนาะ เราเน้นไปที่5 โมงถึง1 ทุ่มเท่านั้นนะครับ หรือใครจะไปจัดมันตั้งแต่4 โมงครึ่งก็แล้วแต่เนาะเอาที่สะดวกเลย เราเน้นไปที่3รอบนี้นะครับ รอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่างก็98 3ตัวก็575นะครับ98กับ575 98เราไม่มีครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมาก575ก็ไม่มีสักตัวไม่ถูกสักตัวเลย เลข3ตัวไม่มีแม้แต่ตัวเดียวครับเนาะ98 575ตัวเดียวก็ไม่มี แน่นอนมากครับเนาะ ห่างไกลความเจริญของแท้เลยครับเนาะ รอบ6 โมง2ตัวล่างก็20 3ตัวก็352นะครับ20กับ352 20ก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับ20 352ก็ไม่มีเนาะ เราให้ไป42แทน ขาดไปแต้มหนึ่งนะครับขาดไปแต้มหนึ่ง ถ้า42เราเต็มเต็มนะครับเนาะ ไม่มีโชคกับเนาะ มันจะได้สัก2เด้งหน่อย พี่เขา52แทนนะครับ ก็มาที่รอบ1 ทุ่มนะครับรอบ VIP ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ2ตัวล่างก็91 3ตัวก็688 91ไม่มีนะครับเนาะ91เมื่อวานไม่มี9สักตัวครับเนาะ เราให้61ไป6ตีลังกาเป็น 9แทนครับเนาะมันจะ61ให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะ ส่วน88ไม่ต้องพูดถึงครับเนาะเลขเบิ้ล ไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าเลขเบิ้ลมาก็ตัวใครตัวมันนะครับ ช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลครับเนาะช่องเรา ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็วันนี้ก็ สู้กันใหม่นะครับสำหรับแนวทางของ ฮานอยนะครับเนาะ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะยกให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบนะครับเนาะ วันนี้เด่น8รอง1นะครับ เด่น8รอง1จับคู่ให้ก็1 4 1 5 1 7 7 4 7 5 8 1 8 5 8 7ทวนครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่น8รอง1นะครับ จับคู่ก็1 4 1 5 1 7 7 4 7 5 8 1 8 5 5 7นะครับ 8 คู่ 8 คู่นี้เน้นไปที่ 8 7 8 1 แล้วก็ 17 นะครับ 8 7 8 1 1 7 เน้นให้ 3 คู่นะครับเนาะ สำหรับฮานอยวันนี้ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีรุ่น 4 ชุดเหมือนเดิมชุด 3 ตัวนะครับ วันนี้ก็มี 5 8 7 5 8 1 5 1 7 5 1 4 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้เน้นไปที่ 5 8 7 5 8 1 5 1 7 นะครับ 4 ชุดเน้น 3 ชุดนี้ครับเนาะ 514 ก็เป็นชุดรองนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครบถ้วนนะเนาะสำหรับทางฮานอยทั้งชุด 2 ตัวและชุด 3 ตัวครับเนาะ ขอฮานอยจัดไปครับเนาะขอฮานอย <coughs> ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันครับเนาะค่าเวลาเนาะรอศึกใหญ่ศึกเงินแสน รัฐบาลไทยก็รอวันพฤหัสครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอย ช่วงนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนนะครับเนาะ ประมาณนี้วันนี้ก็ วันหยุดพักผ่อนนะครับเนาะ ติดต่อกัน 3 วันนะครับเนาะ แต่ฝนตกทุกวันเลย เป็นวันหยุดที่ชุ่มฉ่ำมากครับเนาะไปไหนมาไหนก็ลำบากครับเนาะ ก็ น่าจะใกล้หมดแล้วเนาะน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้ฝนก็น่าจะหมดนะครับดูแล้ว น่าจะเข้มน่าจะ ค่อนเข้าไปทุกที่ครับเนาะ น่าจะได้หนาวแล้ว ใจจริงก็อยาก ให้หยุดเหมือนกันครับเนาะ ช่วงนี้น่าจะดูเก็บเกี่ยวครับเนาะน่าจะลำบากเอานะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมครับเนาะงบน้อยสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้พอได้ลุ้นกับเขา ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะเนาะลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันครับเนาะ ก็8 7 8 1 1 7นะครับจัดไปครับเนาะ คือมันฟุกเข้าครับเนาะ3คู่นี้ประมาณนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ